เซอเออสบายดีน้องชาย
อ่าสบายดี
เออเฮ็ดหยังนี่
เข้าทานเข้าเต้านั่นแหละ
เออ
อ่า
อันนี้แม่นบอนเขาซอยใหม่เนาะอืมโต๊ะซอยใหม่ อันนี้แม่นถ่านประมาณสี่เต้ากับสบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวลาวเนาะถ้าว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เนาะมื้อนี้ก็บ่าวนิรันดรสิมารีวิวอ่าเต้าถ่านให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะเมื่อเต้าถ่านนี่ก็เป็นว่าเต้าถ่านขาวเนาะพี่น้องเนาะถ่านขาวเนาะเฮ็ดถ่านขาวบ่แม่นว่าเต้าถ่านขาวแต่ว่าเฮ็ดถ่านขาวเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่ากรรมกรพักเนาะมีแต่สี่คนมาเนาะส่วนว่าอันนี้แม่นว่าเป็นที่สำเร็จรูปเรียบร้อยเนาะอันนี้แม่นเป็นเบอร์หนึ่งเนาะอันนี้ อันนี้แห้งเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งของหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะพอลงแล้วอันนั้นเบอร์ M ตัวนี้เบอร์ L เนาะเป็นเบอร์ใหญ่สุดเนาะถ่านเนาะถ่านได้เกรดแล้วก็ราคามันก็ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะถ่านนี่เขาเจ้าเฮ็ดส่งไปเกาหลีเนาะส่งไปเกาหลีเนาะอันนี้จักหน่อยสิไปถ่ายให้เบิ่งอันนี้แม่นถ่านที่ว่าเอาออกจากเต้านั้นเนาะสิไปถ่ายวิธีการเขาเคลียร์ถ่านแล้วก็วิธีเขาเอาไม้เข้าเต้าเนาะแล้วก็เฮ็ดแนวใดมันสิว่าได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นถ่านขาวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นถ่านที่ว่าเอาออกจากเต้าเนาะพี่น้องเนาะสามมื้ออบไว้คืนหนึ่งก็สามารถเป็นถ่านสำเร็จแบบนี้แล้วเนาะโอเคเนาะมื้อนี้ก็สิมารีวิวให้ละเอียดเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปรับชมเลยเนาะอันนี้แม่นถ่านประมาณสี่เต้าห้าเต้าเนาะนี่เนาะได้ตัวประมาณส่ำนี้เนาะห้าเต้าเอาออกเนาะแต่อยู่นอกผู้ก็ยังหลายเนาะอันนี้แม่นบ่อนเขาตัดเนาะแต่ยังบ่ทันได้ลงมือตัดตอนแรกสิมาถ่ายเนาะให้พี่น้องเรานะครับได้ชมว่าวิธีเขาเฮ็ดถ่านขาวมันเป็นจั่งใดเนาะอันนี้ก็จะแม่นเก็บใส่กระตาเนาะต่อไปเราสิมาเบิ่งวิธีการเข้าเต้านี่เต้าก็เป็นเต้าที่ว่าใหญ่เนาะหกเมตรเนาะมีห้าประตูหน่อยนี่อันนี้แม่นปองจงปองที่ว่าบ่อนเราเกาะถ่านเนาะเกาะถ่านสดๆแล้วออกมาร้อนๆเลยเนาะจักหน่อยสิไปถ่ายให้เบิ่งทางนั้นเนาะพี่น้องไปเบิ่งเนาะไปชมกันเลยเนาะสิไปเบิ่งไปถ่ายเอาน้องชายอยู่ในนี่ นี่น้องชายอยู่ไหนเนาะเออสบายดีน้องชาย
อ่าสบายดี
เออเฮ็ดหยังนี่
เข้าทานเข้าเต้านั่นแหละ
เออ
อ่า
นี่อันนี้แม่นวิธีการเซฟอันอาศัยอาศัยเบิ่งเด้อให้เขาเบิ่งนี่เขาอยากเบิ่ง
ไป
อันนี้แม่นเซฟใหม่ให้มันแบบว่าคักๆให้มันได้ระดับเนาะมันจะแบบว่าได้ฐานหลายๆเนาะถ้าว่าเราเซฟแน่นอีหลีนี่เวลาออกนี่มันจะลำบากผู้เอาออกเนาะถ้าว่าเซฟแบบว่าธรรมดามันก็จะแบบออกก็สบายแหน่เนาะไม้เพราะว่าเป็นไม้ใหญ่เขาเจ้าตัวใดซอยถ้าว่าไม้ส่ำแขนนี่มันก็จะใส่กลมเลยเนาะอันนี้ก็เป็นเตาระบบแบบว่าเตาใหญ่เนาะเตาหกเมตรหกเมตรปลายเนาะมันหล่อสุกเนาะอันนี้มันการเซฟไม้อยู่ในเตาเนาะถือว่าก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเราสิไปถ่ายอันถ่ายวิธีการเอาออกเตาเนาะไปเบิ่งก่อนอยู่หันมีเสี่ยวคนหนึ่งออกเนาะอันนั้นแม่นคนใหม่ไปใส่เตาเนาะก็เซอร์นี่แหละเนาะต้องใส่พัดลมอันนี้แม่นวิธีการเอาออกเนาะการออกเตาต้องมีพัดลมเป่าบ่บ่ไหวเนาะเพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามร้อนแหละเจ้าโอเคอะ
โอเคโอเค
ฮ้อนฮ้อนออกเตาเนาะ
มันบอกไอ้คนที่
เอาใส่เราต้องมาอบอยู่กับพุ้ยนี่เนาะ เขี่ยออกละลายแล้วก็มาอบอยู่นี่ อบอยู่กับพุ้ยนี่ก็ประมาณนั้น ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงมันก็จะหมอดเนาะมันก็จะกลายเป็นถ่านขาวเนาะ ทั้งหมดอยู่โรงงานนี่ก็จะมี สิบสองเตาเนาะ กลับมาเหมือนเก่า แจ้ง แจ้งดีแต่ท่าน อันนี้แม่นบ่อนเขาซอยใหม่เนาะ นี่ โต๊ะซอยใหม่ มาเบิ่งถ่านเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่านก็ตัดนำบ่ทันเนาะเพราะว่ามันบ่มีแก๊สใส่แหละ พุด ถ่านนี่ก็ยังบ่ทันถอกเนาะ ยังบ่ถอก <coughs> อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่สองเนาะ โต๊ะนี้ก็แปลว่า ไม้ก็หมดแหละยังบ่ทันซื้ออันนั้นแม่นบ่อนพักเนาะ เป็นจั่งใดที่พี่น้องนะครับได้ชมคลิปที่เรารีวิวเนาะถ้าว่าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดบ่อนใดก็ขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเรานะครับได้ชมเนาะก็หลายๆคนก็ยังข้องใจว่าเอ้าคือว่ามีถ่านขาวปกติจะมีแต่ถ่านดำเนาะพี่น้องเนาะแต่มันก็เฮ็ดเป็นถ่านขาวได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดเป็นถ่านดำมันก็จะราคามันจะบ่แพงเนาะ ส่วนว่าไม้ก็ไม้เอามาใส่นี่ก็จะเป็นไม้ติ้ว ไม้ติ้วเนาะไม้ติ้วที่ว่ามันเป็นถ่านกล้าได้เนาะ ถ้าไม้อันอื่นนอกจากไม้ติ้วก็สามารถเอาไม้บกเนาะไม้กระบกก็สามารถ เฮ็ดเป็นถ่านขาวได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเป็นถ่านกล้าคือกันถ่านไม้กระบกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะหรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปของ บ่าวนิรันดรเนาะ ถ้าว่า ไผบ่ชอบก็สามารถกดผ่านๆไปได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเนาะ